ตั้งแต่ที่สอนมาของครูก้อยนะคะ จากที่อ่านไม่ได้เลยเนี่ย อ่านได้เยอะหลายคนเลยค่ะ แล้วก็อ่านโจทย์ข้อสอบได้ด้วย
ค่ะ
คือประทับใจมาก ถ้าเขาต่อให้อีกห้าปีก็จะสอนอีกห้าปีปหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ <laughs> ครูบุ๋มสอนได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ เอ่อ แม่นยำตามกระบวนการครบถ้วนเลย แล้วก็ได้สอนได้ ได้ดีได้ครบกว่าครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรานิเทศกันไปครั้งที่แล้ว ครั้งนี้นิเทศครั้งที่สองนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เด็กๆอ่ะเขา เขาค่อนข้างพร้อมที่จะเรียนรู้เนาะ แล้วก็มีสมาธิที่ค่อนข้างดี แต่ว่าวันนี้จะพบว่าสิ่งที่เขายังบกพร่องแล้วก็ยังไม่ค่อยแม่นยำก็คือเรื่องของการผันเสียง โดยเฉพาะการผันเสียงอักษรต่ำคออูคู่คุงอคุงคุงเอกคุง
ค่ะ ค่ะ
เออ เด็กจะลงต่ำแบบอักษรกลางเลยนะ เทคนิคนะคะ ก็คือครูบุ๋มสามารถทำไม้ทำมือได้ คออูคู่คุงอคุงคุงเอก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 คุงนะคะ
ค่ะ
เสียงไหนเพี้ยนเด็กผันเสียงคำไหนเพี้ยนให้ขยี้เสียงนั้นค่ะ คุงเอกคุงให้ทำมือด้วย
ค่ะ
คุงเอกคุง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 ถ้าเพี้ยนเสียงใดขยี้เสียงนั้น แล้วก็ทำซ้ำๆทำมือด้วย คุงเอกคุงคุงเอกคุงคุงเอกคือเสียงมันจะพุ่งพุ่งมันจะขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเน้นเน้นหนักหนักเสียงนี้ คุงเอกคุงคุงโทคุงคุงเอกคุงคุงโทคุงคุงเอกคุงคุงโทคุงคุงเอกคุงอย่างเงี้ยเล่นแบบขยี้อย่างนี้เลย คุงเอกเหมือนแบบร้องเพลงก็ได้ เน้นจังหวะ คุงเอกคุงคุงโทคุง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 คุงโทคุงคุงโทคุงคุงเอกคุงคุงโทคุงเล่นแบบนี้เลยนะ เพื่อย้ำ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ให้เขาผันเสียงที่สองเพี้ยน แต่ว่าพออักษรสูง ขออาขา ขาเอกขา
ค่ะ
ขาเอกขา ขาเอกขา
ค่ะ
ขาโทขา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 คาเอกค่าขาโทค่าค่าค่าคอควายไม่เอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันคือเสียงโท อันแต่อันนี้ไม่ต้องอธิบายเด็กนะ อันนี้ไม่ต้องอธิบาย อันนี้อธิบายครูบุ๋มเฉยๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อคอควายอักษรต่ำ อักษรต่ำรูปเอก แต่มันเป็นเสียงโท ขอไข่อักษรสูง รูปโท เป็นเสียงโท ดังนั้นคำว่าค่าที่เป็นคอควายไม่เอก กับขอไข่ไม่โท ค่าที่แปลว่าค่ากับเองอ่ะ ค่ากับเอง กับมีค่า
ค่ะ
เสียงเหมือนกัน เสียงมันสูงเสียงมันขึ้นขึ้น
ค่ะ
ขาโทค่า ขาโทค่า คาเอกค่า คาเอกค่า เสียงเดียวกันเลยค่ะ เป็นเสียงโทเหมือนกันเลยค่ะครูบุ๋มนะคะ แต่อันเนี้ยไม่ต้องอธิบายเด็กนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อธิปหนึ่งไม่ต้องอธิบายแบบนี้นะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง อันนี้อธิบายครูบุ๋มเฉยๆนะคะแต่เวลาสอนเด็กอะค่ะ
ค่ะค่ะได้
เสียงไหนเพี้ยน ขยี้เสียงนั้นเลย ขยี้เสียงนั้นเลยนะคะ แล้วพื้นเสียงอะอย่าเพี้ยน คออาคา คาเอกค่าคาเอกค่าคาโทขาคาเอกค่าคาโทขาคาเอกค่าคาโทขาใช้วิธีนี้
ได้ค่ะ
รับรอง รับรองคาบหน้าชั่วโมงหน้า แม่นเลย แม่นเลยลองทำดูแล้วจะพบความเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ สิ่งที่จะแนะนำจริงๆแล้วครูบุ๋มทำได้สมบูรณ์เนาะในกระบวนการบันไดทักษะสี่ขั้น แต่ว่าถ้าจะให้มันผลสัมฤทธิ์ดียิ่งขึ้นนะ จะแนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้ก็คือ นอกจากขยี้เสียงเมื่อกี้ในส่วนที่เด็กผันเพี้ยนนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะที่จะเพิ่มก็คือสำหรับคำที่อยู่ในกรอบสีเหลืองที่เราจะให้เด็กอ่านอ่านโดยเป็นอ่านเป็นคำไม่ต้องสะกดอะค่ะถ้ากรณีไหนคำใดที่เด็กเขาอ่านเองไม่ได้
ค่ะ
อันเนี้ยอนุโลมว่าให้เขาสะกดได้ค่ะครูบุ๋มสะกดให้ฟังก็ได้ แล้วเวลาเขาอ่านถ้าเขาอ่านติดขัดเช่นเมื่อกี้คำว่าซึ้งอ่ะซึ้งใจ เด็กจะอ่านซึ่งอ่านอ่านซึ้งเป็นซึ่งนะอ่านซึ้งเป็นซึ่งเขาจะผันเพี้ยน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเทคนิควิธีการก็คือให้เขาสะกดเลยครูบุ๋มสะกดก่อนก็ได้ซอยซื้อซึ้งงอซึงซึงโทซึ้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 งเอ้าซึงโทซึ้งซึงโทซึ้งซึงโทซึ้งอย่างนี้เลยเล่นแบบนี้เลยเล่นแบบนี้เลยนะคะเหมือนร้องเพลงอ่ะเหมือนใส่จังหวะเลยให้มันสนุกนะคะซออือซื้อซื้องอซึงซึงโทซึ้งอย่าไปไล่ตั้งแต่เสียงเอกเดี๋ยวเด็กจะไปตีกับเสียงคำว่าซึ่งเอาซึ้งก็ซึ้งซึงโทซึ้งซึงโทซึ้งซึงโทซึ้งซออือซื้อซึ้งงอซึงซึงโทซึ้ง
ค่ะ ค่ะ ซึ้งก็ซึ้งไปเลยค่ะ ซึ้งค่ะ
อ่าเอาแค่ตัวนี้คำไหนเพี้ยนก็แก้เสียงนั้นแก้คำนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
อ่าเนี่ยลองแบบนี้ดูนะเดี๋ยวเขาคัดเสร็จแล้วก็คัดลายมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนตั้งกระบอกเนาะส่วนถ้าสมมติว่าคาบที่สองอะค่ะที่เราจะซ่อมเสริมกันเนี่ยหรือพรุ่งนี้ก่อนจะเริ่มเรียนเนื้อหาใหม่ครูบุ๋มทวนก่อนก็ได้ผันอักษรต่ำเด็กจะเพี้ยนเนาะอักษรกลางเด็กไม่ค่อยเพี้ยนอักษรสูงเด็กที่นี่ก็ไม่เพี้ยนดังนั้นมีแค่อักษรต่ำที่เพี้ยนก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ซ้อมซ้อมกันก่อนซ่อมกันก่อนเนี่ยขยี้ในเสียงที่เด็กผันเพี้ยนนะคะก็
ค่ะ อย่างของวันนี้ก็ได้เนาะ วัน ของวันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่
แบบว่าก่อนที่จะขึ้นชาร์ตใหม่ก็อีกสักรอบนึงอะไรเงี้ยก่อนที่จะขึ้นของพรุ่งนี้นะคะค่ะ
ได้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  ได้ได้ได้แบบที่ครูบุ๋มทำเนี่ยแหละค่ะแล้วก็วันนี้โดยภาพรวมแล้วโอ้บรรยากาศดีมากคือครูบุ๋มสอนได้เป๊ะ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 โชะโชะเลยแล้วก็จังหวะดีเสียงดังฟังชัดแล้วก็เป็นไปตาม
ค่ะ ค่ะ
step เพียงแต่แค่เพิ่มเติมในส่วนที่เด็กเขาผันเพี้ยนผลสัมฤทธิ์มันจะได้ดียิ่งขึ้นเนาะนะคะดังนั้น
ค่ะ ขอ
วันนี้อบ
ขอครูก้อยขอพูดนิด
วัน ค่ะได้ค่ะครูบุ๋ม
ว่า ตั้งแต่ที่สอนมาของครูก้อยนะคะ จากที่อ่านไม่ได้เลยเนี่ย อ่านได้เยอะหลายคนเลยค่ะ แล้วก็
อืม
อ่านโจทย์ข้อสอบได้ด้วย
<gasps>
โดยที่แบบเราก็งงว่ามันจะอ่านคำว่าข้อใดต่อไปนี้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่านได้อ่านโจทย์ได้ด้วยคือประทับใจมาก
ค่ะ โอ้ ชื่นใจแทนครูบุ๋มเลย <chuckles> ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีเลยค่ะ จริงค่ะจริง จริง ถ้าเขาต่อให้อีกห้าปีก็จะสอนอีกห้าปีปหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ คือ
ค่ะ
มันก็ต้องชื่นชมกลับไปที่ครูผู้สอนด้วยแหละ ต่อให้กระบวนการดี
ค่ะ
ถ้าครูไม่ ไม่ เอ่อ ไม่สอนให้ครบ หรือไม่ ครูสอนไม่แม่นยำ หรือคุมห้องเรียนไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ความสมบูรณ์หรือความสัมฤทธิ์ผลมันก็อาจจะไม่งอกงามขนาดนี้ ก็ต้องชื่นชมครูบุ๋มด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ให้ครู
ค่ะ
ให้เด็กคัดลายมือเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนการเขียนตามกระบอกเนาะ ค่ะแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยแนะนำ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะดูต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูต่อ
ดูดูต่อไหมคะ
ดูต่อถึงเขียนตามกระบอกเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ เชิญครูบุ๋มต่อเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่านักเรียนเสร็จแล้วนะลูก
รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆของเราอ่านออกเขียนได้กันนะคะ